สวัสดีครับ วันนี้ก็พาชมทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่ ปลูกไว้ รอบๆบ้านนะครับ ก็อยากจะให้ ทุกท่านนะครับ ได้มีทุเรียน ได้ทานกัน เหลือก็จำหน่ายนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ อย่างผมนี่ปลูกรอบบ้านไว้ทั้งหมด 20 กว่าต้นนะครับ อันที่เห็นนะครับตรงนู้น นั่นคือต้นมูซันคิงนะครับ นี่กองไม้ที่เห็นนี่ก็เป็นการปรับปรุง บ้านนะครับ เป็นไม้แบบ นะอยากจะ ลงให้เป็นกำลังใจนะครับ ใครอยากจะปลูกทุเรียนรอบบ้าน ก็ทักทายพูดคุยกับผมได้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็มาอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือต้นกรูดนะครับ ต้นกรูดต้นใบมะกรูด ก็ต้องตัดยอดให้เตี้ย กว่า ต้นทุเรียนนะครับ ถ้าเราปล่อยเขาจะโต โตก็มาแย่งชั้นที่กิ่งทุเรียนจะยื่นออกมานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นต้นที่สองนะครับต้นนั้นต้นที่หนึ่งจากมุมบ้าน ต้นที่สามนะครับนี่ต้นที่หนึ่งหนึ่ง นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับอยากให้ท่านได้ทดลองปลูกนะครับนี่เป็นพันธุ์มูสกิงต้นนี้นะครับ ต่อไปครับต้นนี้ต้นที่สี่นะครับ อันนี้ต้นที่สี่นะครับอยู่กับ เพื่อนบ้านนะครับ อยู่ใกล้กับรั้ว นี่คือแนวรั้วที่เป็นแนวต้นกล้วยนะครับไอ้นู้นเป็นกำแพง ต้นกล้วยนี่เป็นแนวรั้วนะครับ อันนี้เป็นพวงมณีนะครับ ก็เดี๋ยวท่อนี้ก็คงจะต้องทุบนะครับ เป็นท่อ โบราณครับท่อที่ไว้เก็บน้ำสมัยก่อน เมื่อก่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบ้านไม้โบราณหรือ เมื่อก่อนก็ใช้รองรับนะครับ ใช้รองรับน้ำจากหลังคาบ้านนะสมัยก่อนก็จะใช้โอ่ง ลายมังกรใบใหญ่ๆ แต่บ้านผมก็จะ ก่อคอนกรีตนะครับ30กว่าปี40ปีได้แล้วครับ40กว่าปีแล้วครับ ไม่ใช่30 40กว่าปีได้นะ นะครับ หนึ่ง สองสาม สี่นะครับสี่กับพวงมณีนะครับ ห้านะครับนี่ห้าหมอนทองนะครับห้าหมอนทอง ก็หกพวงมณีนะครับนี่ที่ต้นเล็กกว่านี่ครับ เจ็ดนุ่มหมอนทองนะครับ แปดมูซันคิงนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนั้นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ 9มูสันคิงนะครับ วันนี้พาชม ฝั่งซ้ายมือนี้ก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายมือผม ถ้าเข้ามาบ้านก็อยู่เป็นฝั่งขวามือนะครับ ที่จริงก็ตรงนี้ก็จะปลูกได้อีกนะครับ แต่ว่าผมเว้นไว้เป็นพื้นที่เป็นลานบ้านนะครับ เพราะว่า ข้างในนี้ กำลังปรับปรุงนะครับทำเป็น โรงจอดรถนะครับ มันก็เลยจำเป็นต้อง เว้นข้างหน้านี้เป็นลานบ้านนะครับ เพื่อให้รถ นะครับได้กลับรถเวลาเราถอยเข้าถอยออกสะดวก นะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ท่านที่ อยากมีทุเรียนนะครับ อยากมีทุเรียน นะครับ ก็ปลูกได้นะครับรอบๆบ้านนะครับ และตัวดีด้วย เพราะว่าเราได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ฝั่งนู้นอีก10กว่าต้นนะครับ ฝั่งด้านโน้นนะครับ10กว่าต้น เดี๋ยวค่อยพาไปวันหลังนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจปลูกนะครับ ทักทาย ทาง ID Line ได้นะครับ อยากจะถามเรื่องราวของการดูแลการให้ปุ๋ยการให้น้ำนะครับ หรือต้องการต้นพันธุ์นะครับ ยินดีครับยินดี โอเคครับคลิปนี้ ปลูกทุเรียนรอบบ้านนะครับ สิ่งที่น่าทำในยุคนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ